โคตรจะ bad เมื่อเด็กดี top serve อยากทำตัวเลวเพื่อจีบประธานคุมกฎสุดเฮี้ยบ นี่คือยูยูทานิสาวน้อยผู้เพียบพร้อม คะแนนสอบ top class ครูรักเพื่อนชม แต่หัวใจเธอดันเต้นแรงให้อาโทริเซนไป ประธานคุมกฎสุดป๊อปยูเลยคิดว่าเป็นคนดีมันจืดชืด เซนไปเป็นคนคุมกฎ เขาไม่มาสนใจเด็กดีหรอก ต้องเปลี่ยนลุค วันนี้ฉันจะเป็น bad girl เธอเริ่มจากใส่ต่างหู แบบหนีบ เสื้อหลวมๆที่ดึงเอง และรองเท้าส้นตึกทำจากยางลบก้อน เพื่อนสนิทอย่างซูซูถึงกับกุมขมับ นี่มันกระจอก อยู่ไม่ยอมแพ้ วันต่อมาจัดหนัก แปะรอยสักที่คอ แต่โป๊ะแตก เซนไปดักเจอหน้าโรงเรียน เซนไป ผมปลอมนี่ยางลบแปะรองเท้านี่ ต่างหูหนีบนี่ แต่รอยสักนี่ ผิดกฎนะ อยู่คือช็อก หนูจะโดนพักการเรียนไหม เซนไปยิ้ม เธอน่ารักดีนี่ งั้นเก็บเป็นความลับของเราสองคนนะ อยู่คือระเบิดตัวเองตายไปเลยจ้า ภารกิจต่อไปทำเลวบนรถเมล์เธอดื่มชาบ๊วย นี่มันคุณป้าชัดๆ และวาดรูปเล่นบนกระจก แต่ดันเผลอทำตัวเป็นคนดี จะลุกให้คนแก่นั่ง เซ็นไปที่นั่งอยู่ด้วยเห็นพอดี เธอเป็นเด็กดีจริง ๆ นั่นแหละ อยู่ไม่นะ หนูมันเลว หนูดื่มชา หนูวาดกระจก ประธานขำ แล้วก็วาดรูปบนกระจกตาม ทีนี้เราก็เลวเหมือนกันแล้วนะ มาเป็นเพื่อนกันไหม สรุปการเป็น bad girl นี่มัน work เฉย